จดหมายถึงสมาชิก วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอน เมื่อเจ้ากรรมนายเวรโกรธ มันเป็นเช้าวันใหม่ ที่เธอตื่นขึ้นมาอีกครา เธอพลิกตัวมาบนเตียงนอน แล้วครุ่นคิดไปถึงเรื่องเมื่อวันวาน มันเป็นวันวานที่เธอภาคภูมิใจอย่างที่สุด วันวานที่เธอได้มีโอกาสพบเจอชายในฝันที่เธอฝันเอาไว้มานาน ว่าชายในฝันของเธอ จะต้องมีลักษณะเช่นไร เธอย้อนคิดภาพเก่าๆของเมื่อวานที่ผ่านไปแล้ว และพยายามจะลำดับเหตุการณ์ว่า ชายคนนั้นได้ทอดสะพานให้เธอหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากมีการทอดสะพาน เธอก็พร้อมเหลือเกินที่จะรีบวิ่งข้ามสะพานนี้ วิ่งตรงเข้าไปทะลุประตูบ้านจนไปถึงห้องนอน เธอยังคงกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงนอนที่แสนจะอ่อนนุ่ม แต่ในใจเธอสิกลับจะร้อนรนและเต็มไปด้วยเรื่องราวร้อยแปดพันอย่าง เธอคิดขึ้นได้ว่าวันนี้เธอมีภารกิจที่สำคัญ มันเป็นภารกิจที่เมื่อหลายร้อยวันก่อนเธอยังทำไม่สำเร็จ ภารกิจที่ถ้าหากว่าเธอทำสำเร็จเธอก็จะกลายไปเป็นคนอีกคนหนึ่ง ที่ชีวิตนี้สามารถจะดำรงอยู่ได้ด้วยการพึ่งพิงตัวเองอย่างแท้จริง ถ้าจะอธิบายภาพของเธอคนนี้ให้ชัดเจน คงอธิบายได้ว่า เธอไม่ได้สะสวยอะไร ความมีเสน่ห์ของเธอถูกกลบเกลื่อนไปด้วยการพูดมาก อธิบายมาก เหตุผลได้ครอบงำชีวิตของเธอมานานมากแล้ว ทุกวิถีก้าวของชีวิต เธอเรียกร้องหาแต่เหตุผล เหตุผลแห่งการกระทำ ทุกครั้งของการไม่ได้รับคำอธิบายหรือเหตุผลฟังไม่ขึ้น เธอก็จะสร้างเรื่องราวเสมอไป เรื่องราวที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง ที่สัมพันธ์ใกล้ชิดกับเธอผิดเพื่อเธอจะได้ถูกอยู่แต่เพียงฝ่ายเดียว ก่อนหน้านี้สมฤดีมีอาการป่วยทางจิตขั้นรุนแรง เธอได้เข้ารับการบำบัด อาการทางจิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง หลังจากการรักษาจนเธอเริ่มดีขึ้นเธอก็กลายมาเป็นคนปกติ คนปกติที่เหมือนเราเราท่านท่าน ที่ไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จักความหมายของการดำรงอยู่ ไม่รู้จักคุณค่าของเวลา ไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยใจจริง สมฤดีเข้าทำงานในองค์กรที่เป็นที่ยอมรับ ในขณะที่เพื่อนร่วมงานไม่มีใครรู้ว่าสมฤดีเคยเป็นคนบ้ามาก่อน สมฤดีมีเพื่อนแวดล้อมมากมายเพราะสมฤดีชอบทำตัวเด่น ชอบที่จะให้คนทั้งโลกมองสมฤดี ซึ่งมันทำให้สมฤดีมีความสุข ความสุขที่เอามาทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของเธอ ในหมู่เพื่อนของสมฤดี มีเพื่อนหญิงคนหนึ่งซึ่งมีแฟนหนุ่มรูปงามควงคู่อยู่ข้างกายเธอ และแล้วในที่สุดก็มีการแนะนำให้สมฤดีรู้จักแต่สมฤดีก็ไม่เคยที่จะได้คุยกับชายหนุ่มคนนี้เลยสักคำเดียว จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ขึ้น เมื่อวานที่สมฤดีพบกับชายหนุ่มคนนี้โดยบังเอิญ ถ้าหากจะพูดไปแล้วสมฤดีก็มีใจ ส่วนชายหนุ่มรูปงามที่เป็นแฟนของเพื่อนสมฤดีคนนี้ คงไม่ต้องพูดถึง ชายหนุ่มก็มีใจจนน้ำลายไหล คล้ายกับคนที่กำลังหิวข้าวอย่างไงอย่างนั้นเลยทีเดียว เช้าวันนี้สมฤดีใคร่ครวญคิดถึงเรื่องราวของแฟนเพื่อนมากผิดปกติ และเมื่อเธอมีเทคโนโลยีความเร็วสูงแบบไม่มีขีดจำกัดอยู่ในมือ สมฤดี จึงไม่รีรอที่จะกดโทรศัพท์ติดต่อกลับไป แต่ครั้นโทรศัพท์ดังขึ้นแค่เพียงสองครั้ง สมฤดีก็ตัดสินใจปิด เมฆหมอกยังปกคลุมหัวใจและสติปัญญาของสมฤดีตลอดทั้งสายของวันนั้น เบอร์โทรศัพท์ที่แสดงขึ้นหน้าจอของชายหนุ่ม ถูกเพื่อนหญิงของสมฤดีเห็นเข้าโดยบังเอิญ เมฆหมอกในหัวใจของสมฤดีไม่เพียงแต่จะไม่ยอมจางหายไป เมื่อแสงแดดแรกของวันใหม่มาทาบทอ กลับจะก่อตัวขึ้นอย่างหนักในใจ จนอดใจไม่ได้ที่จะไม่โทรศัพท์ไปหาชายหนุ่มอีกครั้ง แล้วก็อีกนั่นแหละ เมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นได้สองครั้ง สมฤดีก็ตัดสินใจปิดโทรศัพท์ สองทุ่มของคืนวันนี้ ฟ้าร้องแผดเสียงดังกังวาน สมฤดีกลับจากที่ทำงานแล้วเดินเข้าซอยบ้านที่ลึกไปประมาณสามร้อยเมตรในใจยังคงครุ่นคิดถึงแฟนของเพื่อน สักพัก สายฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก สมฤดีตัดสินใจวิ่งเพื่อตัวเองจะได้ไม่ต้องเปียกฝน พลันณขณะก้าวเท้าวิ่ง ฟ้าก็ได้ร้องคำรามขึ้นมาดังปัง สมฤดีทรุดตัวลงนอนกับพื้นในลักษณะ เข่าชันหน้าอกของตัวเองไว้ ที่ศีรษะมีเลือดทะลักเป็นทางยาวราวกับท่อประปาแตก สมฤดีถูกยิงเข้าที่ศีรษะ โดยใครก็ไม่รู้ แล้วจนถึงวันนี้ตำรวจแค่สันนิษฐานว่า อาจจะเป็นเรื่องชู้สาว แต่ก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากพอ จดหมายฉบับนี้ส่งถึงท่าน เพื่อบอกกับท่าน ว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยเจ้ากรรมนายเวร คนคนหนึ่งอาจจะจบชีวิตลงได้แค่เรื่องที่คิดไม่ถึง และไม่น่าจะเป็นเรื่องด้วยเหตุนี้ จึงพึงดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท แล้วพบกันใหม่ครับ ลาไปก่อน